เปิดกระเป๋าเหรียญดิจิตอล MetaMask eat Token ไปที่ MetaMask ค่ะ Get Start ค่ะ กด New Wallet ค่ะ สีน้ำเงินเข้ม มาหน้านี้นะคะ รหัส หก ตัว สอง ช่องต้องให้เหมือนกัน ตรงแล้วจะมีอักษรเครื่องหมายถูกสีเขียวและกด password ต่อไปเลยค่ะ มาหน้านี้นะคะให้กด Start ค่ะ ดันขึ้นแล้วกด Start อีกครั้งหนึ่งค่ะ กดเซ็นเซอร์ลายมือค่ะ กด View ค่ะ สิบสอง วลีหน้านี้ถ่ายรูปหรือว่าจดไว้ให้เหมือนกันนะคะ แล้วกดต่อไปค่ะ มาช่องนี้จะเป็นช่องว่างให้เราจัดช่องให้ถูกต้อง สิบสอง วลีนะคะ เสร็จแล้วกดสีน้ำเงินเข้มไปต่อเลยค่ะ มาหน้านี้ดันขึ้นแล้วกด Done ค่ะ มาหน้านี้กด No Thanks ค่ะ กด No Thanks อีกครั้งค่ะ มาหน้านี้นะคะ สีเขียวเล็กๆ ใต้ Wallet ให้จิ้มเข้าไปเลยค่ะ Network อ่า นะคะ กดเข้าไป กด Add a Network ค่ะ จิ้มเข้าไปเลือก บี เอ็น บี นะคะ แถวที่ สาม จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วกด Approve ต่อเลยค่ะ Approve กด Switch to Network เลยค่ะ และเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ บี เอ็น บี นะคะ จะเป็นเหรียญ บี เอ็น บี กด Import Token ค่ะ จิ้มเข้าไปตรงนี้จะเป็นคำว่า Custom Token นะคะ กลับไปที่ ไลน์ นะคะ ไปคัดลอกเอา กระเป๋า address ของ eat Token นะคะ กดคัดลอกทั้งหมดเลยนะคะ อ่า แล้วเรากลับไปที่ MetaMask ค่ะ นะคะ ย่อหน้าจอหาจิ้มเข้าไปง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ ก็รอนิดนึง กด Custom Token อีกครั้ง แล้วจิ้มไป Token Address นะคะ Address อ่า กดตรงที่วางเลยค่ะ ที่เราคัดลอกมา มันก็จะโผล่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจิ้มตรง Token Symbol นะคะ แล้วจะขึ้นคำว่า eat แล้วก็ สิบแปด ในช่องข้างล่าง กด Import ต่อไปเลยค่ะ และเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ หน้านี้ก็คือ ศูนย์ บี เอ็น บี และ ศูนย์ อี ที เอช นะคะ ข้างบนเราสามารถเปลี่ยน Account ให้เป็นชื่อของเราได้เลยนะคะ แน่ โอเคเนาะ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย มาถึงหน้านี้เรามีกระเป๋า MetaMask ของเรา ตกลงเรียบร้อยค่ะ